สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังรู้สึกเบื่อเบื่อ เอ๊ะทำไมไม่มีพลังใจในการใช้ชีวิตนะ เอ๊ะอยากหาที่เที่ยวสักที่ แต่ไปไหนดีล่ะ ก็ไม่อยากจะไปไหนไกลจากกทมซะด้วยสิ ไม่ต้องคิดไปไหนไกลเลยค่ะ วันนี้แจงจะแนะนำที่นี่เลยค่ะ บ้านศิลปินคลองบางหลวง ชุมชนเก่าแก่ย่านฝั่งธน มีทั้งงานศิลปะ คาเฟ่ บรรยากาศชุมชนริมคลอง ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางไปคลองบางหลวงด้วยกันนะคะ Let's go สำหรับการเดินทางเพื่อไปคลองบางหลวงของแจงในวันนี้ เริ่มต้นด้วยขึ้นที่ BTS สยามค่ะ และไปลงที่สถานีบางหว้าราคา 62 บาทค่ะ จากนั้นออกจาก BTS บางหว่าทางออก3นะ เพื่อไปขึ้น MRT บางหว่าและลงที่สถานีบางไผ่จ้า
But I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life.
อันนี้คือสถานี MRT บางไผ่นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปที่ทางออก4
เอาละและใครที่จะมาตามเรานะคะ ก็ให้เดินลงจากสะพานนะ แล้วก็เดินย้อนกลับมาจ้าอีกทางนึง แล้วตรงไปที่สะพานลอยข้างหน้าเลยจ้า จากนั้นก็จะเจอป้ายเพชรเกษม 20 นะ เราจะมาขึ้นวินมอเตอร์ไซค์กันที่หน้าปากซอยตรงนี้เลย
เนี่ย อันเนี้ยคือป้ายพี่วิน แต่พี่วินไม่อยู่เอาไงล่ะเอาไง โอเค เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้สักแป๊บเขาคงไปกินข้าวหรือเปล่า ก็คือถ้าไม่มีวินมอไซค์เดี๋ยวเราไปแท็กซี่ก็ได้
ฮ่าฮ่าแล้วในที่สุดนะคะ ดิฉันก็มีบุญจ้าดิฉันเจอพี่วินนะคะ เราก็ทำการนั่งพี่วินเข้ามาเลยราคามิตรภาพมากๆ คือราคา 10 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมากับแก๊งเพื่อนนะคะ ก็สามารถนั่งแท็กซี่หารกันมาได้เลยจ้ะสะดวกมากๆ และมาถึงแล้วกองทัพจะต้องเดินด้วยท้องนะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ร้านครัวคุณอ๋อยนะคะ แล้วก็ที่นั่งที่เราได้นั่งอ่ะคือมันไม่ได้อยู่ข้างแม่น้ำแต่ว่ามันเขาเรียกว่าเยื้องๆแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู นี่เยื้องๆจ้า เพราะว่าที่ร้านคนเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ที่นั่งตรงข้างแม่น้ำที่อยากนั่งเนี่ยก็คือถูกจับจองไปหมดแล้ว นี่ดูดิ คือตรงเนี้ยวิวดีมากๆเมนูแนะนำของที่นี่นะคะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตก50 บาท เห็นหรือเปล่า อาหารก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมู50ก๋วยเตี๋ยวต่างๆเนาะถ้าเป็นทะเลก็คือ80 บาท เมนูผัดไทยก็มี นี่ อันนี้คือคนต่างชาติน่าจะชอบ ว่าเรากินอะไรดี ก็คือร้านนี้มาเลยครบจบแน่นอน
เมนูอาหารของเขาเนี่ยหลากหลายมากๆนะคะ ไม่รู้จะสั่งอะไรดี และสุดท้ายก็ตัดสินใจได้เมนูนี้เลยจ้า
ผัดไทยเส้นจันทร์ทะเลใส่ไข่ แต่บรรยากาศดีอยู่นะ ลมเย็น ไม่ร้อน นี่โอ้โหอาหารของเรามาแล้วแบบมันเร็วมาก มันเร็วจนน่าตกใจ แต่ก็ดีนะหิวอยู่พอดี
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวเราไปที่บ้านศิลปินกันต่อ
และที่นี่คือบ้านศิลปินคลองบางหลวงค่ะ เปิดบริการทุกวัน 365 วันตลอดทั้งปีไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และเสาร์อาทิตย์ 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นจ้า และที่นี่เขามีกิจกรรมศิลปะแบบมากมายกันเลยทีเดียว ตั้งแต่การร้อยลูกปัด ทั้งแบบสร้อยคอ และก็แบบสร้อยข้อมือนะ การวาดรูประบายสีปฏิทินกระถางกล่องไม้ หรือว่าจะวาดรูปบนแคนวาสหรืองานศิลปะอื่นๆ ก็มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เขาก็มีจำหน่ายเครื่องดื่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟโกโก้ โอ้โห คือเยี่ยมมากๆ และแน่นอนมาบ้านศิลปิน เราจะต้องทำงานศิลปะสักชิ้นนะคะทำการจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยค่ะ และสิ่งที่เราจะทำนั้นก็คือสร้อยคอ DIY จ้า180 บาท และเราก็มาเลือกลูกปัดนะคะ โอ้โห ลูกปัดนี่คือแบบว่ามีให้เลือกหลากหลายเยอะมากมาย คือฉันก็เลือกไม่ถูก ฉันก็แบบทำการหยิบมาแบบมั่วๆซั่วๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปหาที่นั่งกันค่ะ เพื่อร้อยนะคะทำงานศิลปะสร้อยคอ DIY ที่เป็นชิ้นเดียวในโลกใบนี้ของเรา โอเค ตอนนี้คิดว่าน่าจะเสร็จแล้ว แล้วก็ลองทับดูแต่ว่าโอ้ฉันรู้สึกว่าโอ้ฉันไม่พอใจ ก็เลยไปทำการเปลี่ยนลูกปัดแล้วก็เอามาร้อยใหม่จ้า เสร็จแล้วค่ะนี่เลย ทุกคนอาจจะมองว่ามันเรียบๆนะ แต่ว่าเราเน้นใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ศิลปะไม่มีถูกผิดนะ สวยของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันด้วย
เขามีชั้น2ด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน
เสพงานศิลปะเรียบร้อยแล้วตกบ่ายเริ่มมีความหิวเกิดขึ้นค่ะ ก็เลยสั่งนี่เลย ชาซีลอนมะนาวนะ ราคา 70 บาท พร้อมกับเอาน้ำมะนาวมานั่งกินลมชมวิวข้างริมแม่น้ำค่ะ หรือว่าเอ๊ะ หรือมันคือริมคลอง มันคือริมคลองสิ เพราะมันเรียกว่าคลองบางหลวง ตรงนี้ยังมีกิจกรรมให้อาหารปลาด้วยค่ะ ขนมปังปลา 20 บาทเท่านั้นเอง และแน่นอนนอกจากบ้านศิลปิน ที่นี่ยังมีร้านค้าหลากหลายให้ได้แวะช็อปงานศิลปะ สัมผัสกับชุมชนริมคลองเล็กๆ ย่านฝั่งธนกับบรรยากาศบ้านไม้ริมน้ำสุดชิล มาพักกาย พักใจมาปล่อยใจจอยๆกันที่นี่นะคะ ที่คลองบางหลวง เผลอแป๊บเดียวก็5 โมงเย็นแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะต้องกลับกันแล้วค่ะ ถ้าใครไม่ชอบอากาศร้อนเนี่ย แถวแถวริมคลองเขาก็จะมีร้านที่มีแอร์ด้วยนะคะ เราเดินไปขึ้นวินที่เดิมค่ะ ที่อยู่ตรงวัดกำแพงบางจาก
โอเค ตอนนี้ก็กำลังกลับนะคะ พี่วินก็คือจะมีอยู่ที่หน้าวัดนะคะ แต่ว่าอาจจะมีน้อยนิดนึง แล้วก็ 10 บาทเหมือนเดิมจ้า ตอนนี้เรากำลังไปที่ MRT คลองไผ่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ MRT บางไผ่แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านกันแล้วจ้า สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ channel เราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
สรุปค่าใช้จ่ายในทริปนี้ รวมทั้งหมดตั้งแต่ออกเดินทางที่ BTS สยามนะคะ ทั้งหมดราคา 538 บาทค่ะ